ดูข่าวย้อนหลังได้ทุกรายการเลยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของช่อง 5 www.tv5.co.th วันนี้หลายประเด็นข่าวเลยนะฮะแต่ว่าข่าวแรกอยากจะให้ได้ติดตามสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะที่สุโขทัยก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ที่สุโขทัยเนี่ยมีอยู่
ค่ะ
3 อำเภอที่น้ำเนี่ยล้นออกมาจากแม่น้ำยมแล้วก็เข้าท่วมสูงถึง
ค่ะ
50 เซนบางจุดท่วมหนักเนี่ยสูงถึง 2 เมตรนี่ก็มีเหมือนกันนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้มวลน้ำเหล่านี้เนี่ยทะลักเข้าท่วมในเมืองครับ
ค่ะ
สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำยมของสุโขทัยครับในช่วงเย็นวันนี้พบว่าระดับน้ำยังทรงตัวอยู่แต่ว่าก็ยังคงสูงกว่าตลิ่งทั้งในอำเภอศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีสำโรง ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตรถึง 2 เมตรครับ ขณะเดียวกันยังมีมวลน้ำจากจังหวัดแพร่ไหลลงมาสมทบในแม่น้ำยมอยู่ตลอดเวลา ทางจังหวัดสุโขทัยและกรมชลประทานได้วางแผนบริหารจัดการน้ำโดยใช้ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกหน่วงน้ำเอาไว้แล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ลงสู่แม่น้ำยมสายหลักไม่เกิน 800 ลูกบาศก์เมตรครับ รวมถึงทำการผันน้ำผ่านประตูระบายน้ำคลอง 6 บาท 350 ลูกบาศก์เมตรโดยผันผ่านแม่น้ำยมสายเก่าผ่านคลองเมมคลองบางแก้วลงสู่แม่น้ำยมสายหลัก 240 ลูกบาศก์เมตรและผันไปคลองยมน่านลงสู่แม่น้ำน่านอีก 110 ลูกบาศก์เมตรเพื่อที่จะได้ลดปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่จะไหลเข้าไปในตัวเมืองสุโขทัยให้น้อยลงนะครับป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดสุโขทัย และถ้าไม่มีมวลน้ำเข้ามาเพิ่มจากฝนที่ตกลงมาอีกนะครับคาดว่าการระบายน้ำจากสุโขทัยลงพื้นที่บางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลกจะช่วยให้สถานการณ์น้ำของสุโขทัยคลี่คลายในอีก 2 วันนี้ครับ ส่วนความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆครับทหารจิตอาสาภัยพิบัติกองพันสรรพาวุธกระสุนที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ก็ออกไปให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ติดริมแม่น้ำยมหมู่ 1 บ้านวังวนตำบลศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย ที่เดือดร้อนจากน้ำยมเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนบางจุดก็ท่วมสูงเกือบ 1 เมตรเลยครับกำลังพลเข้าไปช่วยกันขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้บนที่สูงไม่ให้เสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เช่นเดียวกันกับกองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 นำทหารจิตอาสาภัยพิบัติกว่า 20 นายร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เทศบาลเมืองสวรรคโลกช่วยกันบรรจุทรายใส่กระสอบเพื่อนำไปเกาะพนังกั้นน้ำยมโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นลุ่มต่ำโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะครับเพื่อไม่ให้มวลน้ำยมที่เพิ่มระดับเอ่อทะลักเข้าท่วมบ้านประชาชนครับ
ดูการช่วยเหลือต่างๆต่อเนื่องนะคะฐานจิตอาสาภัยพิบัติกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งนำโดยคุณบินบรรลือฤทธิ์นำสิ่งของใส่เรือท้องแบนฝ่ากระแสน้ำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่บ้านคลองกระจงตำบลคลองกระจงและบ้านไสย้อยตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะบ้านบางหลังไม่สามารถขนอะไรออกมาได้เลยนะคะถือว่าเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น ส่วนชุดแพทย์เคลื่อนที่กองพันฐานเสนารักษ์ที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ก็ลงเรือท้องแบนเข้าไปเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยที่บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมสูงไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้ทำการตรวจรักษาโรคทั่วไปค่ะดูแลสุขภาพรวมไปถึงโรคที่มากับน้ำท่วมเช่นโรคน้ำกัดเท้าให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการรวมถึงแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านลดความวิตกกังวลคลายเครียดให้แก่ผู้ประสบภัยอีกทางหนึ่ง ขณะที่กำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 พร้อมรถยนต์บรรทุกติดตั้งปั้นจันเรือท้องแบนอเนกประสงค์พร้อมกับรถยนต์บรรทุกสัมภาระรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กตรวจการออกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยซึ่งจะดำเนินการไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
จากสุโขทัยไปดูอีกที่หนึ่งที่น้ำท่วมค่อนข้างหนักนะครับก็คือที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ล่าสุดระดับน้ำสาลดลงเกือบทั้งหมดแล้วครับยังคงเหลือบางพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำนะครับใน4หมู่บ้านของตำบลกลางเวียงและตำบลไหลน่าน ที่เป็นแอ่งกระทะซึ่งในพื้นที่ที่น้ำท่วมลดสู่ภาวะปกติประชาชนก็ออกไปทำความสะอาดบ้านเก็บกวาดดินโคลนเศษไม้และขยะที่ลอยมากับน้ำ บ้านที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ครับ ก็มีการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับซึ่งก็ทำกันอย่างต่อเนื่องทั้งจากมณฑลทหารบกที่ 38 และหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งร่วมกับสถาบันการศึกษาที่ตั้งจุดให้บริการซ่อมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายกว่า100 คัน เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สำหรับเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในจังหวัดน่านครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านสรุปพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด 11 อำเภอ 53 ตำบล 331 หมู่บ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 7,055 ครัวเรือน สำหรับอำเภอเวียงสาก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับมีประชาชนเดือดร้อนกว่า 5,000 ครัวเรือนเลยครับ กองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด 10,000 ลิตรร่วมกับหน่วยงานราชการและประชาชนจิตอาสาที่บ้านกลางเวียงและบ้านดอนแท่นตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลังจากที่ถูกมวลน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านประชาชนเข้าไปช่วยทำความสะอาดชะล้างดินโคลนฟื้นฟูที่พักอาศัยบ้านเรือนของประชาชนและวัดพร้อมทั้งขนย้ายสิ่งของกลับเข้าไปภายในบ้านเพื่อให้ประชาชนผู้ประสบภัยกลับเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านได้เร็วที่สุดครับ นอกจากนี้ก็ยังไปช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดจัดเรียงสิ่งของฟื้นฟูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 45 ในบ้านดอนแท่นหมู่ 14 ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ จุดนี้ระดับน้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้วครับ ก็เป็นการเข้าไปฟื้นฟูเพื่อให้โรงเรียนสามารถกลับมาเปิดทำการเรียนการสอนได้ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนในหลายหมู่บ้านของตำบลกลางเวียงต่อเนื่องเลยนะครับ มีทั้งหมด 13 หมู่บ้าน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ 38 ยังคงจัดตั้งโรงครัวสนามไว้บริการ นะที่ว่าการอำเภอเวียงสาเพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ